สวัสดีค่ะพบกับหยกสาวบ้านทุ่งอีกแล้วนะคะมื้อนี้หยกสาวบ้านทุ่งสิพามาเฮ็ดสลัดมันฝรั่งค่ะ
มาเบิ่งเครื่องปรุงเฮาค่ะ ตัวยงอันดับแรกก็คือ มันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งนี่เฮาต้มแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่น้อง แตงกวาดองค่ะ หมูแฮมค่ะ หอมหัวใหญ่เอาแบบสีแดงนะคะซอยละเอียดไว้เรียบร้อยเลยค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลค่ะ นี่สิเป็นน้ำส้มผลไม้นะคะ พี่น้อง น้ำส้มที่เฮ็ดจากผลไม้ค่ะ อันนี้เป็นน้ำมันบักกอกค่ะ แล้วก็พริกไทยค่ะ มีแค่นี้ละค่ะ เครื่องปรุงสำหรับสลัดมันฝรั่งของประเทศเยอรมันนะคะ เนี่ยค่ะ พี่น้องมีเท่าที่เห็นนี่ละค่ะ จริงๆเขาอาจจะใส่หลายกว่านี้อยู่ดอกค่ะ แต่ว่าสูตรของหยกสาวบ้านทุ่งเฮาเฮ็ดส่ำนี้ค่ะเฮาใส่ส่ำที่เฮามีส่ำนี้ค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเฮ็ดนำกันเลยค่ะ มาค่ะพี่น้อง มีสลัดนำกันค่ะ อันดับแรกนะคะ พี่น้องเฮาใส่นี่ค่ะ น้ำมันค่ะ น้ำมันบักกอกค่ะ ต่อไปตามด้วยน้ำส้มค่ะ น้ำส้มผลไม้ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หมดเลย เกลือค่ะ เกลือนี่สิใส่จักครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ นิดนึงก่อนค่ะ พริกไทยค่ะ ลงไปหมดเลยค่ะ จากนั้นเราก็คนให้น้ำตาล น้ำตาล เกลือ พริกไทยเขาละลายเข้ากันให้ดีนะคะ หลังจากเครื่องปรุงเฮาที่เฮาใส่ส่วนผสมไว้ละลายดีแล้วค่ะพี่น้อง เอาหอมซอยเฮาใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ ใส่จักนิดจักหน่อยก่อนนะคะ ต่อไปก็เป็นหมูแฮมค่ะ หมูแฮมใส่หมดเลยค่ะ ตามด้วยแตงกวาดองค่ะ ใส่หมดเลยคือกันค่ะ จากนั้นเรา ทุกอย่างผสมเข้ากันแล้วนะคะพี่น้อง เราก็มาเริ่มใส่มันฝรั่งเลยค่ะ ปาดเป็นตอนเป็นเปียงเป็นเปียงใส่นะคะ เวลาผสมมันจะได้ง่ายขึ้นนะคะ มันฝรั่งเหนียวดีขนาดเลยค่ะ สลัดมันฝรั่งเมนูง่ายๆค่ะ สูตรของเฮาเองนะคะ ถ้าว่าเฮารสชาติให้ออกเค็มเปรี้ยวหวานก็คือว่าใส่ได้แล้วค่ะพี่น้องแซ่บค่ะ จากนั้นนะคะ ยี่ก่อนค่ะพี่น้อง ยี่ให้มันฝรั่งเขาละเอียดจักหน่อยๆนึงค่ะ สลัดมันฝรั่งเฮาก็แล้วเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้อง กินกับไก่ย่าง ไก่อบแซ่บๆค่ะ สลัดมันฝรั่งอาหารเยอรมันค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง สลัดมันฝรั่งของเฮาก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สลัดมันฝรั่ง ไก่ย่าง ต้นหอม แล้วก็ สลัดถั่วค่ะ กินกับน้ำจิ้มอันนี้ค่ะ ซอสมะเขือเทศค่ะ กินกับน้ำจิ้มอย่างอื่นก็บ่เข้ากันนะคะ ต้องกินกับ นี่แหละค่ะ น้ำซอสมะเขือเทศ มาเด้อค่ะพี่น้อง มาลุยนำกันเลยค่ะ สลัดมันฝรั่ง มื้อนี้กินอาหารฝรั่งแต่ว่าก็ใส่ช้อนแบบไทยนะคะ นี่ค่ะ อืม มันฝรั่งข้าวเหนียว ถั่วค่ะ ถั่วเขาเอาไปดองก่อนแล้วเขาก็เอามีสลัดค่ะ กินแกมกับ มันฝรั่ง อืมกรอบ ไก่ย่างค่ะพี่น้อง อือหือ ขออนุญาตใส่มือจีกเด้อไก่นี่ อืม ผัดเนื้อไก่ อืมแซ่บ เหนียวนุ่มดีค่ะ นี่ อืม แบบ <coughs> ไก่เนื้อๆเลยค่ะ อืม อืม ชอบ เอาละค่ะพี่น้อง เบิดละค่ะ อิ่มละผมก็จะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ พี่น้อง เป็นกำลังอกกำลังใจให้หยกสาวบ้านทุ่งนำแน่เด้อค่ะ